สวัสดีท่านผู้ชม ภาษาใต้วันละคำวันนี้ ขอเสนอคำว่า หมันแล้ว หมันแล้ว แปลว่า อาจจะอยู่ในภาวะเจริญพันธุ์ แต่ไม่สามารถมีลูกได้ ก็เลยเป็นหมันแล้วไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมันแล้วเนี่ยแปลว่าผางเข้าให้ผางเข้าแล้ว ถูกเข้าแล้ว ถูกเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นหมันแล้ว แปลว่า ถูกต้อง แปลว่าใช่เลย แปลว่า มั่นแล้ว อยากดูตัวอย่างแล้วใช่ไหมล่ะ เบื่อหน้ากันเหรอ อยากรีบไปใช่ไหม อ่ะไปดูกัน ไป พันนั้นเลยน้องพันนั้นเลยวันนั้นเพียงกับตาร่องตาไปเลย
พี่เจมส์ ไปบอกเขารักกันนะบ้านนี้ครอบครัว
โอ้ วันแรกวันนั้นแหละไอ้มันเดินตรงลงป่ายางนั่นแหละร่องคนมาสั่งซ้ายสั่งขวามาเจอตรงกลางอันแหละมันแล้ว
อืม
มันแล้ว
ไม่น่าใช้นู่นมันก็มีผัวแล้วนะ
อ้ายเจือตาเจือตาผีตามันแล้วกูเนี่ยมันแล้ว
อืม แล้วบ้านนู้นก็ลูกมันก็ยัง3-4 คนอยู่
ไอ้ เจือตาไม่ออกน้องแม่
มันเหรอ
มันแล้ว